สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะพามารู้จักบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่าพรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัวนี้นะคะจะเป็นบอน ป้ายนะคะ หรือบอนกัดด่างนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะใบของพรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัวนั้นนะคะจะเป็นบอนนะคะ ใบยาวนะคะ ของป้าแต้นี่ก็ด่างมาเล็กน้อยนะคะ เห็นไหมคะ แต่ก็ยังถือว่าด่างนะคะ ด่างน้อยนะคะ แต่ก็ด่างนะคะ อันเป็นคราบคราบอันนี้คือคราบน้ำนะคะ พรเจ้าสัวนี้นะคะจะเป็นบอนใบยาวนะคะ ระหว่างหูนะคะจะหยักฉีกจนถึงสะดือ เห็นไหมคะ สะดือของเขาก็จะออกเป็นสีแดงนะคะ เวลาเราเลือก บอนสีพรเจ้าสัวนี้นะคะ ให้เลือกที่ เส้นกระดูกที่ออกเป็นสีชมพูนะคะ เพราะว่าน้องจะได้กัดสีนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะออกด่างขาวอย่างนี้นะคะ สำหรับบอนสีพรเจ้าสัวนะคะ อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ ใบใหม่ ก็กัดด่างมาเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นใบล่าสุดก็ยังไม่ด่างเท่าไหร่นะคะ แต่ขอบใบตรงนี้ก็ด่างนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะสีของลำต้นของพรเจ้าสัวนะคะ ก็จะออกเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีจุดเสี้ยนเล็กๆนะคะ กระจายไปทั้งลำต้นนะคะ ก็ เป็นบอนสีที่ เป็นชื่อดีนะคะ ชื่อมงคลนะคะ ก็เป็นบอนสีที่น่าเก็บตัวหนึ่งนะคะสำหรับบอนสีพรเจ้าสัว ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะคะสำหรับบอนสีพรเจ้าสัวนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับบอนสีพรเจ้าสัวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะราคาก็ สามารถจับต้องได้แล้วนะคะ ซึ่งเมื่อหลายเดือนที่แล้วนี้นะคะ ยังมีราคาค่อนข้างแพงอยู่นะคะ แต่ว่าพรเจ้าสัวนี้เป็นบอนสีที่ทำจำนวนได้ยากมากนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าอันไหนที่กัดสีชมพูมากนะคะ น้องจะมีลักษณะ แคะแกรนนะคะ น้องจะไม่ค่อยโตนะคะ แล้วก็จะทำให้หัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ ก็เลยทำให้ทำจำนวนได้ยากมากนะคะ สำหรับบอนสีพรเจ้าสัวนะคะเพื่อนๆนะคะ การ ใช้วัสดุปลูกก็เหมือนบอนสีอื่นๆทั่วๆไปนะคะ ชอบ ดินโปร่งนะคะ ดินที่มีส่วนผสมของใบก้ามปูนะคะ กากมะพร้าวสับนะคะ แล้วป้าแต้ก็โรย ใบมะขามแห้งที่หมักแล้วนะคะ บนหน้าดินเขานะคะ จะทำให้ หน้าดินของเขาไม่แข็งนะคะ จะทำให้น้องโตเร็วนะคะ รากเดินดีนะคะสำหรับบอนสีพรเจ้าสัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีพรเจ้าสัวนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือจะเป็นบอนป้ายขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีการกัดสีที่เป็นสีชมพูนะคะ กระดูกน้องก็เป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้กำลังจะ เริ่มออกสีเป็นสีชมพูแล้วนะคะ เมื่อกัดสีนะคะ เต็มใบแล้วนะคะ น้องจะมีใบที่เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็กัดสีเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ กัดสีไม่ใช่นะคะ ก็คือป้ายนั่นแหละค่ะ จะมีการป้ายที่ขอบใบนะคะ แล้วก็ปลายใบนะคะ แล้วแต่ว่าน้องจะป้ายตรงไหนนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะให้ประโยชน์แล้วก็ความรู้กับเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีนะคะ ก่อนจากลากันไปอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามช่องป้าแต้story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแต้ได้ทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ